มีบรรยากาศสองข้างทางของถนนเส้นหนึ่งมาฝากกันนะครับ แล้วก็อยากฝากเตือนด้วย ก็ถ้าไงดูให้จบนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศ เป็นเส้นทางที่ไปจากอำเภอภูเรือนะครับ ไปอำเภอวังสะพุงระยะทางก็ประมาณสัก 4 ถึง 50 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับนี่ฮะไฮไลท์อยู่ตรงนี้ฮะอยู่ระหว่างทาง ก็เขาเรียกว่าเป็นโค้งร้อยศพนะครับ ก็มีการสร้างทางใหม่ เพื่อลดอุบัติเหตุนะครับ แต่ก็ยังคงมีอุบัติเหตุอยู่เรื่อยๆนี่ฮะมาดูความสวยงามของบรรยากาศ เหมือนเราอยู่บนยอดเขาเลย <laughs> เหมือนขับรถแบบว่าขับไปแล้วแตะเมฆไปนี่นะครับซ้ายมืออันนี้เป็นที่ชะลอรถเผื่อเบรกแตกหรืออะไรก็เข้าทางซ้ายมือได้เลยนี่ฮะนี่อากาศแจ่มใสมากๆเลยนะครับ ในวันที่ไปนี่ นี่ฮะ นี่ครับ บรรยากาศตรงนี้ทางมันจะชันมากๆเลย ถ้าเผื่อเราขับเองเนี่ยมันจะรู้สึกไม่ชัน เพราะฉะนั้นจะต้องอาศัยความชำนาญ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเคารพถนนทุกถนนฮะอย่าไปประมาทนะครับ นี่ฮะ สวยงามจริงๆผมมีบรรยากาศให้ดูทั้งสองขาคือขาไปและขากลับนะครับ หลังจากที่ทำธุระที่อำเภอวังสะพุง เรียบร้อยแล้วโดยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงเศษๆนะครับ แล้วก็กลับภูเรือ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศขากลับกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ยังเป็นขาไปอยู่นี่นะครับ อันนี้เป็นขากลับอำเภอภูเรือแล้วนะครับบังเอิญว่าฝนตก ระหว่างทางก็เลยเจอแต่หมอกนี่ฮะจำได้ไหมจำบรรยากาศได้ไหม <laughs> จากฟ้าใสๆตอนนี้ มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่ลองดูสายหมอกท่ามกลางความเย็นสบายสดชื่น นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเลยฮะ ต่างกับตอนขาไปแล้วที่ท้องฟ้าแจ่มใสนี่ฮะให้ดู เก็บบรรยากาศวิวสวยๆมาฝากกัน ถ้ายังไงก็ต้องใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าเผื่อเราประมาทหรือว่าไม่มีสตินะฮะเพราะฉะนั้น จะต้อง คำนึงถึงอันตรายอยู่ตลอดเวลาและระหว่างทางขากลับนี่ก็จะเจอหมอกตลอดเลยฮะ เขาก็จะมีจุดแวะชมวิว จุดพักผ่อนจุดอะไรระหว่างทางให้ด้วย นี่เป็นจุด แวะพักระหว่างทาง มาชมความสวยงาม ความเขียวชอุ่มหน้าฝนกันนะครับ แต่ความสวยงามนี้แฝงไว้ด้วยอันตรายและอะไรอีกหลายๆอย่างให้น่าค้นหานะครับถ้าไงก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ขับรถด้วยความระมัดระวังสักนิดนึง